สวัสดีครับมาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ของต้นจิกนะครับ ซึ่งเขาเขียนไว้ตรงนี้ว่า ต้นจิกนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ของต้นจิกน้ำหรือว่าจิกเขานะฮะ แต่ว่าเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นต้นจิกนะครับ ซึ่งภาษา อังกฤษนะครับ เขียนไว้ ตามที่เห็นนะครับ นะครับเป็นต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นใหญ่ซึ่ง ต้นนี้นะครับผมก็ ไม่เคยเห็นนะครับ ลักษณะต้นจิกต้นนี้นะครับใบใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็ดูลำต้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างที่สวยงามมากเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะ ซึ่งต้นนี้นะครับ อยู่ที่น้ำตกซีโปนะฮะที่อำเภอระแงะจังหวัด นราธิวาสนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับ สำหรับดอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับ ดูใบใกล้ๆนะครับ ซึ่งใบของมันเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ดูใบ อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ สามารถจับได้นะครับใบใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อนะครับน่าจะเป็นต้นเดียวกันกับ ต้นที่ผมเคยถ่ายนะครับแต่ว่า เป็นต้นเล็กซึ่งผมก็ อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับที่เห็นแรกๆเมื่อกี้นะครับ เป็นต้นใหญ่เลยนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะ ซึ่ง ก็เห็นได้น้อยเลยนะครับ เห็นได้น้อยมากเลยนะครับสำหรับ ต้นใหญ่ของ ต้นจิกสายพันธุ์นี้นะฮะ แล้วก็เป็นต้นที่มีโครงสร้างของกิ่งเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เป็นต้นที่มีความทนนะครับ สามารถอยู่ได้ในธรรมชาติได้หลายปีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้นจิกชนิดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนะฮะ นี่นะครับ อยากจะให้ดูไกลๆนะครับ ในส่วนของเอ่อโครงสร้างโดยรวมทั้งหมดนะฮะนี่ถ้าบังเอิญได้เห็นดอกนะครับ ก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ มันก็มีอยู่นะครับ แถวบ้านผมเนี่ย แต่ว่าเป็นต้นที่ไม่ใหญ่นะครับ และก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับสำหรับต้นจิกที่มีใบใหญ่ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าแปลกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับต้นจิกชนิดนี้นะครับ ก็ให้ชมดูเพลินๆนะครับสำหรับต้นจิกนะครับครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ